สวัสดีจ้ามาแล้วจ้ามาแล้วจ้าเพื่อนๆหลังจากฝนตก แดดออก ตอนเย็นเยตาจะพาเพื่อนๆไปดูสวนผัก แถวๆนี้เยตาถ่ายดูให้ถ่ายให้ดูแล้วเมื่อตอนเช้าเนาะ นี่หลังจากฝนตกแดดออกอะถ่ายให้ดูแล้วแถวนี้ว่า ดอกโบตันเยตาเป็นยังไงถ่ายดูแล้ว ทีนี้เราไปดูสวนผักกัน เยตาไปทำงานในสวนผักมาแล้วแหละเพื่อนๆ ไปทำอะไรรู้ไหม เยตะไป ปลูก ปลูกอะไรนะปลูกเอ่อ เรดิช ปลูกข้าวโพด ปลูกผักชี โรยผักชีลาวไปมั่วๆ แล้วก็ เอ่ออะไรอีก ถั่วลันเตา เยตาลองปลูกดูนะปกติมันจะหมดหน้าปลูกแล้วอยู่นี่อยู่เยอรมันนี่มันจะมีถ้าเราไปซื้อเมล็ดผักอะไรมาอย่างนี้เขาจะเขียนในซองนะว่าปลูกเดือนไหนถึงเดือนไหนอะไรอย่างนี้เพื่อนๆไม่ใช่ปลูกได้ตลอดเหมือนบ้านเรานะอยู่นี่นะ อย่างพวกถั่วลันเตานี่มันหมดเวลาปลูกแล้วแต่เยตา ก็เห็นฝนมันตกมันชื่นช่ำดีนะก็เลยลองปลูกดูถ้ามันไม่ได้กินเราก็กินยอดมันอะไรอย่างนี้นะเยตาเคยปลูกปีที่แล้วปลูกรอบสองมันก็ไม่สวยถั่วลันเตาเนาะนั่นแหละเขาจะมีเขาจะมีวันเดือนปีจำกัดให้เราปลูกเพราะว่า อยู่นี่เอ่ออากาศร้อนมันมันไม่ มันมีไม่เยอะอะนะนั่นแหละอย่างเรดิสนี่ปลูกได้ตลอดเรดิสอะเนาะนั่นแหละพอช่วงนั้นที่ฝนไม่ตกเยตาเลยไม่ปลูกแต่ตอนนี้ดินมันชุ่มฉ่ำดีเนาะเยตาก็เลยเอาเรดิสมาปลูกอีกนี่เยตามาทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนี่ดูเล็บดูมือ แต่พอดีเยตา โหลดวิดีโออยู่เยตาเอ่อโทรศัพท์มันไม่ว่างก็เลยไม่ได้ถ่ายให้เพื่อนๆดูทีนี้พอดีไปดู โหลดวิดีโอเสร็จแล้วเยตาก็เลยได้ แล้วเยตาก็มาเก็บสตรอเบอรี่ด้วยนี่ เก็บสตรอเบอรี่ไว้จะชวนเพื่อนๆเก็บก็ อะไรนะ บอกแล้วเมื่อกี้ว่าโทรศัพท์มันไม่ว่างเนาะเห็นไหมนี่ เยตาเก็บเก็บครั้งที่สองแล้วนะนี่ เนาะ <laughs> ฝนมันทำลายต้นผักชีเยต้าหมดเลยมันสูง ไม่รู้มันเห็นหรือเปล่านะมันซ่อนแสงหรือเปล่าเพื่อนๆนี่ นี่ดูเยต้าเอาไปทิ้งหลายต้นแล้วนี่ เนาะเยต้าเอาไว้เม็ดมันเนาะไม่เป็นไรหรอกมีอยู่เยอะเอาไว้เม็ดมันปลูก อีกอย่างหนึ่งเยต้าก็ไม่มีพื้นที่ปลูกแล้วเพื่อนๆ radish radish นี่เยต้ามาปลูกมาปลูกแซมกับ ต้นหอมเมื่อกี้ radish เนาะ เยต้ามาปลูกแซมตรงนี้เออนี่เดี๋ยวเยต้าถ่ายให้ดูหน่อยมีเพื่อนบางคนเขาถามเยต้าว่า หัวผักหัวผักที่เยต้าตำน่ะมันเป็นยังไงนี่เยต้าถ่ายให้ดูหน่อยนะ นี่ หัวผัก เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว นี่เห็นไหมเพื่อนๆนี่แหละหัวผักที่เยต้าเอาไปตำต้นมันใบมันจะเป็นเหมือนคะน้าแล้วมันก็จะกรอบแบบคะน้านั่นแหละเพื่อนๆ ใบมันกินเหมือนคะน้าเลยแล้วหัวมันเนี่ยหัวมันก็จะคล้ายมะละกอมากที่สุด ตัวนี้แหละ ตามกรอบตามกรอบอร่อย ถ้ามีมะละกอกับไว้นี่เยตาว่าตัวนี้เยตาชอบตัวนี้มากกว่าเนาะเออแล้วแต่คนชอบนะเพื่อนๆมันคือมันคล้ายมะละกอมากที่สุดอะนะนั่นแหละตัวนี้แหละเพื่อนๆนะเห็นไหมนี่แหละที่เยตาถ่ายให้ดูเนาะ งั้น แล้วก็ ดูผักชีเยตามัน มันใหญ่แล้ว นี่แหละเยตาก็ผักชีใหญ่แล้วเยตาจะถอนไปแช่แข็งไว้เนาะแล้วเยตาก็ปลูกไอ้นี่ด้านข้างนี่เอ่ออะไรนะ เพราะว่าเยตาไม่มีพื้นที่แล้วเยตาเอาเอ่อ ถั่วลันเตามาปลูกด้านข้างพอมันขึ้นมาเยตาก็จะถอนนี่ผักชีจะได้เวลาถอนไปแช่แข็งไว้แล้วปกติเยตาไม่แช่แข็งไว้หรอกแต่มันเยอะไม่รู้จะทำอะไรเนาะเพราะว่าเยตาแช่แข็งไว้ก็ไม่ได้กินเพราะว่า มันมันปลูกเสริมตลอดอะเนาะนี่เยตาปลูกไปครึ่งหนึ่งเองอะถั่วลันเตาคือลองปลูกเนาะอีกครึ่งหนึ่งเยตาก็ ผักชีไทย เพาะผักชีไทยใหม่อีกทีหนึ่งเนาะ นั่นแหละเนาะ มีอะไรอีกนี่ เยตาว่าจะมาทำความสะอาดตรงนี้ดูไม่ได้ทำเลยตรงหน่อไม้ฝรั่งเยตานี่ ไม่ได้ทำเนาะ อืม เดี๋ยวเดี๋ยวเยตาวันหลังเนาะวันนี้มัน มันมันเย็นแล้วนะเพื่อนๆเยตาจะพาเพื่อนๆมีเพื่อนบางคนก็บอกว่าให้เยตาพาชิมผลไม้ในผลไม้พาชิมอ่า เอ่ออะไรนะเอ่อเชอรี่เชอรี่ดิบหน่อยเชอรี่เขียวมีเพื่อนๆก็บอกเยตามาเออมันก็ความ เออก็ได้ได้ได้อีกคลิปหนึ่งนะเดี๋ยวเยตาจะพาชิมพรุ่งนี้ถ้าแดดมันออกนะเพราะว่าเออจริงๆแหละเนาะรู้แต่สุกว่ารสชาติมันยังไงแต่เยตาชิมดูแล้วแหละแต่ยังไม่บอก <laughs> แต่แต่ปีนี้เสียหน้าเสียดายเยตาบอกแล้วว่ามันผลไม้บ้านเยตามันยังไม่เยอะเนาะอย่างอย่างลูกแพรนี่ก็ไม่เยอะแต่ก็พอพาชิมได้แต่มันยังเล็กขนาดนี้ลูกแพรชิมมันก็ไม่มีรสชาติหรอกเพื่อนๆเดี๋ยวรอให้มันสักพักหนึ่งเดี๋ยวพรุ่งนี้หรือวันไหนเดี๋ยวเยตาจะพาชิมเอ่อ เอ่อ เชอรี่นะเชอรี่มันก็คืออย่างว่าอะไรมันก็เริ่มอีกประมาณ สักสองอาทิตย์ก็กะว่าเริ่มสุกแล้วแหละเชอรี่นะเพื่อนๆประมาณอีกสองอาทิตย์เนาะ นั่นแหละ นี่ นี่ เห็นไหม เดี๋ยวต่อไปมันก็จะเขียวแหละเพื่อนๆเนาะนี่ อืมเดี๋ยวยายตาจะชิมไอ้นั่นให้ดูนิดนึงสตรอเบอรี่สตรอเบอรี่วันนี้โชว์หน้ายายตา เอ๊ะหน้าตายายตาเป็นยังไงนะพอโชว์ได้ไหมเนี่ย <laughs> พอโชว์ได้ไหม เอ๊ะ ถือโอกาสชิมสตรอเบอรี่หน่อยสิชิมสตรอเบอรี่หน่อยอันนะฮัลโหล เห็นไหมเพื่อนๆเห็นยายตาไหม บอกหน่อยบอกหน่อย <laughs> ยายตาไลฟ์สดยายตาไลฟ์สด เดี๋ยวยายตาคอยเช็ด นี่เห็นหรือเปล่าไม่รู้นะเพื่อนๆยายตาไม่เห็นนะยายตาไม่ไม่เห็นกล้องนะแต่ยายตาอยากชิมอ่ะอยากพาชิมอ่ะเออ ม อืม โอ้ยอร่อย <laughs> อร่อยอร่อยเพื่อนๆขออีกลูกนึง <laughs> มือ ชนบทก็อย่างนี้แหละเพื่อนๆไม่ต้องไปอนามัยมาก <laughs> อนามัยมากมันโรคเยอะโรคเยอะแล้วก็ดูว่านี่มือยายตะปลูกปลูกผักปลูกอะไรไปเมื่อกี้เอง <laughs> มีแต่ขี้ดิน <laughs> สตรอเบอรี่สตรอเบอรี่เช็ดเช็ดถูถูเช็ดเช็ดถูถูในเสื้อนี่แหละ <laughs> อืม <laughs> ยายตาคำอะไรรู้ไหมเพื่อนๆยายตาคำเรื่องไข่เมื่อวานนั่นแหละเก็บไข่แล้วเอาไข่ไม่คืน <laughs> ขออีกลูกหนึ่ง โอ้ยกินแล้วก็อร่อยเพื่อนๆพาเพื่อนๆเก็บก็ไม่ได้เก็บเมื่อกี้โทรศัพท์ไม่ว่าง อืม <laughs> ผมเพิ่ม <laughs> ผมเพิ่มอะไรก็กินไปด้วยอะไรเพื่อนๆไม่ต้องอนามัยมาก อืม ไอ้นี่แหละ คิดถึงคิดถึง ยายตาไม่รู้ว่าหมูหรือจานะเพราะยายตามองไม่เห็นกล้องนะอืม เพราะยายตาบอกแล้ว เพราะยายตาบอกแล้วนะว่าถ้า ถ้าเราจะเอากล้องมาเห็นหน้ายายตาอย่างนี้เนาะ มันก็อะไรอ่ะ มันก็เห็นแต่หน้ายายตามันไม่เห็นวิวเนาะ นั่นแหละ ยายตาพาไปดูไอ้นั่นนิดนึงพาไปดูเชอรี่นิดนึง เดี๋ยวยายตาจะพามาชิมแต่พามาดูเฉยๆ เราดูนิดนึง พามาดูนิดนึงโลกมันไม่ค่อยใหญ่หรอกเพื่อนๆปีนี้เพราะว่าอะไรนะเพราะว่ามันขาดน้ำมันขาดน้ำ นี่ นี่เห็นไหม เร็วเนาะเพื่อนๆเร็วเนาะ ยังไม่พาชิมหรอกยังไม่พาชิมหรอกเดี๋ยวเรา ทำให้เพื่อนๆติดใจรอรอติดตามรอติดตามเดี๋ยวยายตาจะพามาชิมนะ เออติดตามนะติดตามนะยายตายายตาจะพาชิม จ้าแค่นี้แหละคิดถึงคิดถึง